They, they, oh, they, oh, they, they, oh, they, oh, they, they, oh, they, oh, they, they, oh, they, they, oh, they, oh, they, oh, they.
อ่ะมาอยู่หน้างานครับพี่น้อง อยู่หน้างานถนนตัดใหม่ครับ อ่ะ โอ้เขาทำอะไรเนี่ยเขาเผาถ่านเหรอ น่าจะใช่นะเผาถ่านนะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับพี่น้อง อ๋อ สวยงามมากครับย้อนแสงไปหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมใกล้ๆครับ สวัสดีครับผม มาอัปเดตหน้างานครับพี่น้อง อัปเดตหน้างานถนนตัดใหม่ครับ อ่ะ ชมเจ้าโกเบครับ นี่น่าจะใช้สิบล้อครับสิบล้อ วิ่งมา เทแล้วก็ ให้แมคโครโกย เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นบ่อบ่อน้ำมั้งเนาะน่าจะเป็นบ่อน้ำครับ มาเจ้าโกเบคันนี้น่าจะเป็น วาย เอ็น สิบห้าหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นะ ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นสิบเอ็ดอ่ะ เออ สติกเกอร์เนี่ยจาก ญี่ปุ่นเลย อ่า โอ้ อ่าพอแล้วลูกพี่ เดี๋ยวจะจม เดี๋ยวจะติดลมครับ มันยังนุ่มๆอยู่เลย เนี่ยแมคโครยืนตรงที่แมคโครยืนนะตรงนั้นน่ะ เห็นไหมตรงที่แมคโครยืนมันยังนุ่มๆอยู่เลยพี่น้อง หาดูอ่ะ โอ้อันตรายมาก ต้องมีประสบการณ์นะพี่น้อง ประสบการณ์ใช้งาน นะครับประสบการณ์ทำงานหน้างาน อ่า อ่านงานขาด สุดยอดครับ อ่าลมมันแรงครับ ดูหน้างานอะ ใหญ่มาก เดี๋ยวพี่น้องไทยสารคามก็ น่าจะได้อ่าถนนตัดใหม่ครับ ถนนตัดใหม่สวยๆเลยเป็นสี่เลนนะ พาพี่น้องมาชมเจ้าโกเบครับวันนี้ สวัสดีครับผม ถ่ายลง YouTube <laughs> ครับผม
คุณอยู่ไหน
อ่าอยู่สารคามครับผมเอาเอาลงช่อง YouTube โอลีฟท์ สายมันครับ <laughs> เนาะมันยังนุ่มๆอยู่เลยเนาะปลาเนาะ ยังนุ่มๆอยู่เลย อันนี้ลึกไหม
ลึกมากลึกมาก
โอ้
แล้วผมจะไปเอาไม้มาอีก
โอ้ไปเอาไม้
เอาไม้มาทำเป็นเขื่อน
เอาน้ำเป็นเขื่อนเนาะ ปลาระวังรถครับผม
ได้ ลึกเยอะเลย
อืม
ลึกที่สุดในบ่อเนี่ย
ลงไปกี่เที่ยวแล้วครับเนี่ย
ลงมาเป็นเดือนแล้ว
<laughs> มาเป็นเดือนแล้ว มาอัปเดตหน้างานให้พี่น้องได้ชมครับ
ใครกล้าทำไอ้เนี่ยไปหาใครมาทำไม่มีคนทำผมทำเอง
หน้างานนะเนี่ย
เออเนี่ยในเขื่อนเนี่ย
โอ
เขื่อน้เขาเก็บเขื่อนนี่เนี่ย แต่ตอนนี้รอรอผมทำแพลตฟอร์มให้ ทำแพลตฟอร์มแล้วให้ปั้นจันขึ้นต่อ
อ๋อครับผม
ใช่เพราะว่าตอนตอนแรกเราว่าจะทำ นั่งร้านนั่งร้านเนี่ยมันทำเสร็จมันไม่เสร็จไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่ามันมันมันโยก เพราะว่าช่วงนี้มันสูงมาก
อืม
น้ำมันลึกประมาณสี่เมตรห้าสิบถึงห้าเมตร
โอ้ น้ำลึกสี่เมตรเลย
เออสี่เมตรห้าสิบอ่ะ
โอ้
ไอไอห้าเมตรเนี่ย ลึกสุดอ่ะอยู่ตรงเนี้ย
ก็คือใจกลางมันเนาะ
ไม่ใช่ใจกลางเนี่ยไอไอไอที่สูงที่สุดในแนวแนวเข็มไง
อ๋อแนวเข็ม
ใช่ไอใจกลางอยู่ตรงนู้นไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนแต่เรา เราให้ให้ไอทีมงานเขาลงไปเนี่ยเอาเรือน้อยน่ะ
ครับ
ลงไปแล้วเอานี่วัดตามแนว
<laughs>
สิบประมาณห้าเมตร
โอ้ลึกเหมือนกันนะครับพี่น้อง นี่ป๋ามาให้ข้อมูลครับลึกมากเลยวันนี้จะทำสะพานไหมหรือว่าถมไปเลยป่ะ
เขื่อนครับเขื่อน
โอ้ทำเป็นเขื่อนเลย
เขื่อนกันดินครับ
โอ้เขื่อน
สะพานสะพาน
กันดินครับพี่น้อง อ่ะ คุย คุยกับ ป๋าแกครับ เจ้าของงานนะพี่น้อง แกบอกไม่มีใครกล้าทำครับ ผมรับทำเลยแกบอกเงี้ย โอ้สุดยอดมาก พี่น้อง มันยังนุ่มๆอยู่เลยนะ มา อ่าระดับ จากอ่าจุดที่ว่ายิง ยิงหลักมา ตัวนี้อ่ะลึกสุดแล้ว ก็คือ แกบอกเมื่อกี้นี่ก็คือลึกสุดแล้วนะ ในในบรรดาหน้างานนี่แหละตั้งแต่ สันข้างบนก็ขึ้นมาอย่างเนี้ย เยอะเยอะสุดละ อ่ะ มีรถน้ำครับ ฝุ่นมันเยอะพี่น้อง ชมกันยาวๆครับชมกันจะๆไปเลยพี่น้อง ดูอ่ะ มาบุ้งกีรูปมาก็ยังน่วมอยู่เลยตรงเนี้ย ตรงที่ผมชี้อ่ะดูดูแมคโครจะเดินมาพี่น้องแมคโครเดินมานี่ปุ๊บน่ะเห็นไหม ยุบไปเลย ก็มันอีกอย่างก็เป็นดินทรายเนาะ ดินทรายก็ กว่าจะแน่นนะครับพี่น้อง ใช้เวลานานนะครับ สวยมากครับ เจ้ากูบีคันนี้ เราจะไม่พูดถึงเรื่อง อ่าว่าปีไหนรุ่นไหนนะ เพราะว่าข้อมูลเราอาจจะ <laughs> ข้อมูลเราอาจจะมีไม่เยอะนะพี่น้อง ก็เอาเท่าที่ได้ครับ โอ้ลม ลมแรงมากครับ อากาศยังเย็นอยู่เลย ช่วงบ่ายๆอ่ะ ชมใกล้ๆครับพี่น้องจะได้อรรถรสครับ <laughs> แต่ก็ต้องระมัดระวังครับ ความปลอดภัยต้องมาหนึ่งครับ โอ้บุ้งกีใหญ่มากครับพี่น้องดูอ่ะ ดูอ่ะพี่น้อง ข้างล่างยัง อ่าบวมๆอยู่เลยยังนุ่มๆอยู่เลย มันดินสมองครับ แล้วดูป๋าสั่งงานนะครับ อ่ะ ป๋าแกน่าจะสั่งงานนะครับ น่าจะให้ไป เก็บมงเก็บไม้ครับพี่น้อง โอ้ลมก็แรงครับพี่น้อง เสียงอาจจะรบกวนนะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องโอลีฟท์สายมันครับพี่น้อง อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาอัปเดตหน้างานของป๋าแกให้พี่น้องได้ชมบ่อยๆครับถนนตัดใหม่ไทยสารคามครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ